ใครที่ชอบแน่นท้อง ท้องผูกไม่ถ่ายนานฟังทางนี้ ระวังให้ดีเสี่ยงโรคอันตรายกว่าที่คิด ล่าสุดทำเอาโลกออนไลน์ถึงกับอึ้งเลยทีเดียวค่ะ เมื่อหญิงจีนรายหนึ่งทุกข์ทรมานจากอาการท้องผูกในช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมา ซึ่งใครจะคาดคิดว่าการท้องผูกนานถึง 10 วันในครั้งนี้กลับเจออุจจาระเต็มท้องที่หนักกว่า 20 กิโลกรัม และมีรูปร่างคล้ายงูเหลือมยาวถึง 1 เมตร โดยเธอเริ่มรู้สึกแน่นท้อง แน่นหน้าอก และหายใจไม่ออก หลังจากที่ไม่สามารถถ่ายอุจจาระได้ในทุกๆ 5-6 วัน และเมื่อสังเกตจะเห็นว่าเธอมีรูปร่างผอมมาก แต่ท้องส่วนล่างกลับเริ่มบวมขึ้นอย่างเห็นได้ชัด สมาชิกในครอบครัวยังสัมผัสได้ถึงก้อนอุจจาระแข็งๆรอบท้องของหญิงรายนี้ ก่อนจะส่งตัวเธอไปโรงพยาบาลเพื่อรับการรักษา ซึ่งแพทย์วินิจฉัยว่าป่วยเป็นโรคลำไส้โป่งพองแต่กำเนิด เกิดจากร่างกายขาดเซลล์ประสาทที่ควบคุมการเคลื่อนไหวของลำไส้ใหญ่ส่วนปลาย ส่งผลให้อุจจาระผ่านปลายลำไส้ใหญ่ไปได้ยาก หรือถูกปิดกั้นทำให้เกิดการอุดตันและการโป่งพองบริเวณลำไส้ ดังนั้นผู้ป่วยต้องผ่าตัดนำก้อนแข็งๆในท้องออก เพื่อรักษาและช่วยชีวิต รู้แบบนี้แล้วอย่าปล่อยให้ท้องผูกรีบไปพบแพทย์กันนะคะ